วันนี้ วันอัปยศของกูเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ มึงจะตบจังเลยเกียร์มึงเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะเบียร์
ไม่มีใครสั่งสอนเหรออาสั่งสอนสีเขียวอ่ะ
เออ อ่าบอกไอ้เจ็ดอ่ะไม่ควรเล่นนะจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
รถโกงเงี้ย
ไม่เกี่ยวเลย
ยังยังผมยังพยายามปรับตัวให้ชินกับอีโวอยู่ นั่นไงอ้าวอาสองด้วย
เฮ้ย
อ่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
อ้าว กลับมาเด้ แย่แย่แย่
เฮ้ย ช่างรู้ใจ
รถเสียหลัก
เออ เอาไว้ มันเป็นวันของเราหรือเปล่ารถมันใหญ่อะยังชินกับเอ็กไฟอยู่แม่งเห็นปะพอรอดทีแม่งก็ชนที แต่รถมันเริ่มหนักนะ ถ้าของแต่งครบนี่น่าจะ work ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย
มาเลยเหรอวะ
แม่งสองคันรวมพลังนี่หว่า พี่บอย
ไม่ถึงไอ้เหี้ย จะแล้วจะแล้ว
พี่บอยไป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 พันธมิตรก่อนไปเป็นชั่วคราว ไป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 
แหมนี่พันธมิตรกูเลยได้สัตว์
พี่อย่าชนดิผมเป็นห่วง เร็วพี่เร็วพี่เร็ว เร็วพี่
โอ้โห
เอาไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เบรกไม่เบรกเลยสัตว์โอ้โห
ไม่ถึงเฉยเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยทะลุทุกรูเลย
เออ ไม่ถึงได้ไงวะ ตาย
อะไรเล่า
เฮ้ยคันเหลืองอ่ะ นักเลงนะเนี่ย
อันเหลืองไหนเหรอ
ไล่ชนคนอื่นไม่ทั่วเลย
เมาเมาเมาอยู่ เมาแล้วขับ
คันเหลืองเฮ้ย อะไรอยู่นี่โอ้โหชนอีก เฮ้ยคันเขียวมาไงวะอ้าวกูโดนหมดเลย
เฮ้ยโอ้
คันเหลืองตายว่ะ คันเทาตายว่ะเหลือคันเขียวเว้ย ไอ้เขียว กูก็ตายว่ะ เป็นไรของกูวะเนี่ย ไอ้คันเขียวยา
เฮ้ยโห
เออ อย่าทำอย่างนี้มันไม่ดี
ไอ้เหี้ยชนโถเอ้ย
แม่งชนได้ไงไม่รู้
เล่นรอน้องกันหน่อย
ไม่รอแล้ว รีบไป เฮ้ยพี่บอยโอ้โหชั่วว่ะ
เร็วมาเล่า
เร็วมากเลย ดีนะผมไม่ใช่คนแบบพี่อ่ะ
ตัวแล้วกูกูเน้นฝันเอ้ย
กูว่าแล้วว่าแม่งต้องชนรถเหลืองออก
ไม่ชนด้วย
บิ๊กอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
พี่โน้ตผมมาแล้ว
มันต้องเหลืองโค้งหน้าอ่ะถึงจะจบอ่ะ
พี่โน้ตต้องเจอเหลืองเหลืองผมก่อน
อ่า
โดนแน่ๆกูไอ้สัตว์โดนแน่ๆ
โค้งหน้าโค้งหน้า โค้งหน้าโค้งหน้าบิ๊กมามาเร็วเร็วหันษาโค้งหน้าหันษาเร็ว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 
มามามา
มามาต่อตุยกันไว้เร็ว
โอ้โห
เอานักเรียนจับไหล่เพื่อนข้างหน้า
ยังไม่แซงยังไม่แซง
จับไหล่เพื่อนข้างหน้า
ยังไม่แซง
จับไหล่เพื่อนข้างหน้าไว้ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิโอ้โหมึงแม่งไม่รีบเลย แย่มาก
เฮ้ย
โอ้โห
มาเงียบ